ในการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงมีทหารเอกคู่พระทัยอยู่4ท่าน คือหลวงราชเสน่หาหรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ หลวงพิชัยอาสาหรือพญาพิชัยดาบหัก พญาเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์มีความสำคัญที่ชาวไทยไม่มีวันลืมในพระคุณงามความดีที่ทรงกอบกู้เอกราช เริ่มแต่ในวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2309 ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น4ค่ำเดือนยี่ พญาวชิระปาการยศในขณะนั้นเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาคงต้องเสียทีแก่พม่า จึงตัดสินใจรวบรวมทหารกล้าราว 500 คน ตีฝ่าวงล้อมทหารพม่า โดยตั้งใจว่าจะกลับมากู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนให้ได้โดยเร็วส่งเข้ายึดเมืองจันทบุรี เริ่มสะสมเสบียงอาหาร อาวุธกำลังทหาร เพื่อเข้าทำการกอบกู้กรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อวันอังคารขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ตรงกับพ.ศ. 2310 และสมเด็จพระเจ้าตากสินสามารถกู้กลับคืนมาได้เมื่อวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งตรงกับวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2310 รวมใช้เวลารวบรวมผู้คนจนเป็นทัพใหญ่กลับมากู้ชาติ ด้วยระยะเวลาเพียง 7 เดือนเท่านั้น ในการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงมีทหารเอกคู่พระทัยอยู่ 4 ท่าน ที่ปรากฏร่วมกับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ สวนสาธารณะทุ่งนาเชย จังหวัดจันทบุรี หลวงราชเสน่หา สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ พระนามเดิมบุญมาเป็นพระราชอนุชาร่วมพระราชนกชนนีกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 มีพระนามเดิมว่าบุญมา ต่อมาได้ทรงรับราชการในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุริยามรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัต ตำแหน่งนายสุจินดาหุ้มแพรได้รู้จักกับพระยาตากมาก่อน เมื่อครั้นรับราชการอยู่นั้น เมื่อพ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาใกล้จะเสียกรุงแก่พม่า นายสุจินดากับเพื่อนๆได้ลอบหนีออกจากเมือง ได้มาอาศัยอยู่กับพี่สาวที่บางกอก และได้ข่าวเกี่ยวกับพระยาตากไปตั้งตัวที่จันทบูรณ์มีกำลังมาก จะยกทัพมาตีอยุธยาคืน นายสุจินดาหุ้มแพรได้ฝากภรรยาและทรัพย์สมบัติไว้กับพี่สาว แล้วพาพรรคพวกบางคน เดินทางไปจันทบูรณ์ทางบก โดยผ่านบางปลาสร้อย พระเจ้าตากได้รับนายบุญมาเข้าไว้เป็นพรรคพวก ด้วยความสามารถส่วนตัวของนายบุญมาเด่นมาก จนทำให้ได้รับความไว้วางพระทัยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และไปสมัครรับราชการอยู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระมหามนตรีเจ้ากรมพระตำรวจในขวา พระเกียรติคุณแห่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั้น นับว่าเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้ง10ทิศ พระองค์ได้ทรงร่วมศึกสงครามขับไล่อริราชศัตรู ปกป้องพระราชอาณาจักรตลอดพระชนชีพของพระองค์ ได้เสด็จไปในการพระราชสงคราม ทั้งทางบกและทางเรือ ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีถึง 16 ครั้ง และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชต่อมาอีกหลายครั้ง หลวงพิชัยอาสาหรือพระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัยดาบหักขุนนางในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายมีชื่อเสียงอย่างยิ่งในชั้นเชิงการต่อสู้ ทั้งมือเปล่าแบบมวยไทยและอาวุธแบบกระบี่กระบอง เดิมชื่อจ้อยเกิดที่บ้านห้วยคาอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อปีพ.ศ. 2284 ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ศึกษาอยู่กับท่านพระครูวัดมหาธาตุหรือวัดใหญ่เมืองพิชัย ภายหลังจ้อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทองดีหรือทองดีฟันขาว มีความสามารถทั้งทางเชิงมวยและเชิงดาบ จากนั้นได้เข้ารับราชการกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งเป็นพระยาตาก ต่อมานายทองดีได้รับแต่งตั้งเป็นองครักษ์ มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อรับราชการมีความดีความชอบจึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ พระยาศรีหราชเดโช และพระยาพิชัย ผู้สำเร็จราชการครองเมืองพิชัย ซึ่งรับพระราชทานเครื่องยศเสมอเจ้าพระยาสุรศรีตามลำดับ ภายหลังข้าศึกยกทัพมาตีเมืองพิชัย2 ครั้ง ในการรบครั้งที่สองพระยาพิชัยถือดาบสองมือออกต่อสู้ จนดาบหักไปข้างหนึ่ง และรักษาเมืองไว้ได้ ดังนั้น จึงได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัยดาบหักได้สร้างวีรกรรมอันควรเป็นเยี่ยงอย่าง อันควรแก่การยกย่องสรรเสริญ ให้สืบทอดมาถึงปัจจุบันได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูกตเวที ความเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดกล้าหาญ รวมถึงความรักชาติ ต้องการให้ชาติเจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไป พระยาเชียงเงิน หรือพระยาท้ายน้ำ เดิมเป็นเจ้าเมืองเชียงเงิน หัวเมืองชั้นจัตวา ขึ้นกับเมืองระแหง ในพระราชพงศาวดารกล่าวชัดเจน ซึ่งแย้งกับบางแหล่งข้อมูลว่ามีเชื้อสายจีน เข้ามาสวามิภักดิ์กับพระยาตาก และร่วมรบตั้งแต่ครั้งตีฝ่าทัพพม่าออกมา จนถึงจันทบุรี พระยาเชียงเงินไม่มีชื่อเสียงในด้านการทัพเป็นพิเศษ และออกจะอ่อนแอในบางครั้งด้วยซ้ำ จนเกือบจะถูกประหารชีวิตไปแล้ว แต่ก็เป็นข้าราชบริพารที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระเมตตาเป็นพิเศษ และเป็นเจ้าเมืองคนหนึ่งที่โปรดปรานให้มาเฝ้า เพื่อทรงสั่งสอนวิธีการต่อสู้กับข้าศึก หลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า ในคราวที่ทรงต่อสู้กับอริราชศัตรูที่เมืองระยองนั้น ได้มีบันทึกว่าพระยาเชียงเงินเป็นพระยาท้ายน้ำ ครั้นเมื่อปราบปรามก๊กต่างๆทางเมืองเหนือได้ราบคาบแล้ว ทรงมีพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้พระยาท้ายน้ำรั้งเมืองสุโขทัย ท่านเป็นทหารคนสนิทที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยยิ่ง หลวงพรหมเสนาหรือเจ้าพระยานครสวรรค์ หลวงพรหมเสนาเกิดเมื่อวันอังคารเดือน 6 ปีมะโรง พุทธศักราช 2279 ณ บ้านเชียงของ ปัจจุบันคือบ้านเชียงทองจังหวัดตาก บิดาท่านสืบเชื้อสายมาจากเมืองเชียงของหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มารดาท่านเป็นญาติใกล้ชิดกับพระเชียงเงิน ท่านได้ไปเติบโตที่ฝั่งลาวและได้กลับมาเป็นเจ้าคุ้มเชียงทอง ท่านจึงมีอีกนามหนึ่งว่าเจ้าฟ้าเชียงทอง และคุ้มของท่านอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆริมฝั่งแม่น้ำปิง ปัจจุบันคือวัดเชียงทองจังหวัดตาก จากนั้นท่านได้ติดตามสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมาเป็นทหารเอกคู่พระทัย อาทิเช่นเดียวกับพระเชียงเงิน หลวงพิชัยอาสา และหลวงราชเสน่หา ต่อมาได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระพรหมเสนา พระยาอนุรักษ์ภูธร และพระยานครสวรรค์ตามลำดับ ท่านได้รับความไว้วางใจเป็นพิเศษจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีคนหนึ่ง จนได้รับพระราชอาญาสิทธิ์ให้ลงโทษผู้ย่อหย่อนในการศึกได้ถึงตัดศีรษะ ในคราวศึกบางแก้ว ก่อนที่พญานครสวรรค์จะไปช่วยหนุนพญาทิเบศบดีนั้น ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระองค์ได้ทรงมอบดาบอาญาสิทธิ์ให้ลงโทษตัดศีรษะทหารผู้ย่อหย่อนในการศึกได้ และให้พรแก่พญานครสวรรค์และทหารว่า ชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติ อันเป็นที่มาของคาถาบูชาสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในปัจจุบัน ขอสดุดีวีรกรรมของวีรบุรุษ นั่นก็คือ หลวงราชเสน่หากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ หลวงพิชัยอาสา หรือพญาพิชัยดาบหัก พญาเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา หรือเจ้าพญานครสวรรค์ ที่ท่านเป็นบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยในการปกปักรักษาสยามประเทศไว้